ครับสำหรับช่องทางหาเงินนะครับ อี พี แรกนะครับ ผมตั้งใจว่าจะทำเป็นคลิปนะครับ สอนเอาคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยไปทำงานนะครับ โดยที่เริ่มจากง่ายๆก่อนนะครับ เริ่มจากเอาคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยไปช่วยเขาประมวลผลนะครับ แล้วเขาก็จะจ่ายค่าจ้างมาเป็นเงินดิจิตอลนะครับ แล้วก็กระบวนการทั้งหมดเนี่ยผมจะขออนุญาตเล่าอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าถ้าเราเอาคอมพิวเตอร์ของเราไปทำงานนะครับ คือเราเปิดคอมพิวเตอร์เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต แล้วก็ลงโปรแกรม ให้เขาช่วยประมวลผลเอาไว้ในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ แล้วก็เปิดคอมพิวเตอร์ของเราทำงานทิ้งเอาไว้ เว็บไซต์ NiceHash ตัวนี้เขาจะจ่ายเงินนะครับให้เรานะครับทุกๆสี่ชั่วโมง ตามความเร็วตามความแรงของ ซี พี ยู ของคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เขาก็จะจ่ายให้เราเป็นทุกๆสี่ชั่วโมงนะครับ พอสะสมครบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ เหรียญ Bitcoin นะครับ เขาก็จะให้เราถอนออกมาได้นะครับ โดยเราถอนจากกระเป๋า NiceHash เนี่ยมาใส่กระเป๋าของ Bitkub เนี่ย ค่าถอนนะครับ ถ้าเราถอนวันอาทิตย์เนี่ย พันละหนึ่งบาท หมายความว่าเราเสียค่าถอนหนึ่งบาทนะครับ เราก็จะได้เป็นเงินดิจิตอลอยู่ในกระเป๋าของ Bitkub ฟังคร่าวๆก่อนนะครับ เรายังไม่ต้องรู้ว่า เอ๊ะ Bitkub คืออะไร NiceHash คืออะไร เดี๋ยวผมจะสอนนะครับ แต่อันนี้ผมจะอธิบายให้ฟังก่อนว่ากระบวนการหาเงินของคลิปเนี้ยที่ผมจะสอนเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือเราเริ่มจากเปิดคอมพิวเตอร์ ให้คอมพิวเตอร์ไปทำงาน รับเงิน สะสมเงินครบ แล้วก็โอนเงินเข้ากระเป๋า Bitkub จากกระเป๋า Bitkub เนี่ยก็จะเข้าสู่กระบวนการถอนเงิน แล้วก็ส่งเข้าบัญชีธนาคารของเรานั่นเองนะครับ บางคนเรียกกระบวนการนี้ว่ากระบวนการขุดเหรียญคริปโตนะครับ แต่ว่าผมเรียกมันว่ากระบวนการเอาคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยไปให้ NiceHash ยืมใช้นะครับ ก็คือเขายืม ซี พี ยู เรายืมการ์ดจอของเราเนี่ยไปประมวลผลนะครับ แล้วก็จ่ายมาเป็นค่าจ้างนั่นเองนะครับ เราจะได้เงินทุกๆสี่ชั่วโมงก็จริง แต่ว่าการถอนเงินของเราเนี่ยจะถอนได้นะครับ เมื่อมันถึงขั้นต่ำ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ธรรมดาเนี่ย อาจจะต้องใช้เวลาถึง เจ็ด วันถึง สิบ วันนะครับ ถึงจะถอนเงินออกมาได้นะครับ โอเค ถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย อยากจะรู้ละว่า เฮ้ย NiceHash สมัครยังไงนะครับ หรือว่า Bitkub สมัครยังไงนะครับ ไปต่อที่คลิปที่สองกับคลิปที่สามได้เลยนะครับ แต่สำหรับใครมีคำถามนะครับว่า มันทำได้จริงหรือเปล่านะครับ ก็ลองดูกันไปก่อนนะครับ ยังไม่ต้องสมัครก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันทำในลักษณะไหนยังไง แล้วก็ฝากหน่อยนะครับ ใครยังไม่กดไลค์กดแชร์นะครับ ไม่ต้องกดไลค์ก็ได้นะครับ ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงว่ามีคนดูผมอยู่ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปช่องทางหาเงินแบบเนี้ย มาให้เพื่อนๆดูอยู่เรื่อยๆนะครับ อันไหนดูแล้วถูกใจ ก็ก็คอมเมนต์บอกได้ครับว่าเออมีประโยชน์อันไหนไม่ถูกใจหรือว่าผิดหรือว่ามันไม่ดีอ่ะไม่ควรทำก็บอกได้นะครับ ผมก็รับฟังทั้งคำติทั้งคำชมนะครับ โอเคครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ